ก่อนจะเป็นหัวหน้าใครมึงไม่ได้มารยาทก็อีหน้าควายคนวงในมึงรู้ไหมเขาไม่ชอบมึงอ่ะเหี้ยคังโกฮาวายอ่ะมึงอยากจะโชว์แต่ว่าลมไงเหลือกับคำพูดที่กระชมไงไม่ได้สนิทไม่ต้องเรียกกูพระกูไม่ได้ใส่จีวรส้มไม่ควายแปลกทั้งตัวและสมองสองมือสองตีนเหมือนกันแต่มึงยังเหยียดคนผิวดำอย่าเลยไอสัตว์จะไม่พวกมึงอ้วนพวกมึงร้องโหยหิวยำอย่าคิดว่ามึงเก็บไปกับใครดิมึงอย่ามาหน้าเอาตัวเองลงมาเล่นกับไฟเพราะมึงดูตอนกูจับไปกูพ่นได้ไปพันคำแต่ไอ้เหี้ยนี่ไม่ทำอะไรกูไม่สนว่ามึงเป็นใครแต่ในที่นี้ไอ้สัตว์กูใหญ่สุดเห็นมึงเป็นเกลียวมากนะใช่ไหมแต่กูเข้าใจสันดานในหลุดกูไม่รู้ว่ามึงมีปมในเรื่องของมึงไอ้สัตว์ใครขุดใครพบแต่ที่กูรู้แน่ๆในวงของกูมึงแม่งไม่มีใครคบไม่ต้องสงสัยนะไอ้สัตว์จะเพลงอัลบั้มกูมันจะไม่มีมึงเพราะในสายตากูปกติแล้วส่วนตัวมันก็ไม่มีมึงเหตุผลที่ตัดมึงออกมึงทำไงไม่ได้และเพลงนี้จะไม่มีมึงที่กูด่ามึงจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าโลกใบนี้แม่งไม่มีมึงไอ้สัตว์มึงอย่าเอาตัวเองไปศูนย์กลางมึงไม่ใช่เอเลี่ยนเอกมึงไม่ได้สร้างจักรวาลนะฉันโลกนี้มี on the trick ไอ้สัตว์มันก็เป็นเวลแก๊กที่คอยตามรังควานอีสัตว์อีคางคกเพราะพี่คงไม่อยู่กับสัตว์ตัวเป็นสัตว์ลมมึงอยากจะวนบีไปตัวตัวตัวแต่เป็นแค่สัตว์สวัสดิโคสัตว์คนในวงคือไม่เป็นไปแล้วแต่มันด้านหน้าทนไอ้เชี่ยแรปรัวเกินไปก็เปลืองน้ำลายไว้เหี้ยเอาเวลาไปต่อเพลงดีกว่าไหม กูมาถึงต่อเพลงไปอีกไอ้เหี้ยกูอยากจะด่ามาให้จบปีและหลังจากจบเพลงนี้ไปมึงคงจะไม่อยากโดนตบอีกมึงเคยไม่บอกคุณเอเรื่องที่เอาของไปใช้ไม่ได้รับอนุญาตแล้วมึงถึงทำให้ตกฟ้าไม่มีใครอยากจะว่าเพราะว่าทุกคนเบื่อที่จะคุยกับคนอย่างมึงมีสมองแต่ไม่มีมารยาทและของคนอื่นมึงก็เอาเขาไปว่าให้คนอื่นเขาเกลียดกันเองแต่ว่าในวันนี้ทุกคนเกลียดมึงมากมึงเหมือนเหี้ยถ่วงความเจริญชาวบ้านอยู่ในกรอบเวลามันนานแล้วมึงเอาออกมาบ้างคางคกอึ่งอ่างเหี้ยอะไรก็ช่างแต่แม่งแค่ตัวใหญ่กูไม่เคยจะเห็นสักรอบเลยที่มึงจะปรับตัวใหม่ตัวประหลาดให้ได้ตลอดและกันไอ้สัตว์ไม่ต้องมาเรียกร้องสิทธิอะไรของมึงที่ปัญญาอ่อนมึงอย่ามาขี้ฟ้องสิเหี้ย